เอา เดินทางมาถึงบ่อเลยครับ มาดู สมบัติย่าจะใส่ดินครับ อู้ลงไปไม่ได้เลยรถเยอะจัด เที่ยวแรกแหกมัน ลงไปทางไหนเนี่ย โอ้ โห น้องนนท์ โคตรโหดเลยอ่ะ ยังไม่ได้อัดจารบีเลยนะครับมาลุยงานก่อน <laughs> ทดสอบดูก่อนครับ มาทดสอบงานก่อน โอ้โอ้ โอ้ โอ้เกียร์ถอยเข้ายากหน่อยครับ มันต้องรู้จังหวะไหม ทดสอบเอก็ตัดดีอยู่นะ นี่ เที่ยวแรกครับ จะทดสอบว่า ไปวางกระบะมาใหม่แล้ว วิ่งอ่ะมันจะโยกไหม แล้วเราไปเสริมแหนบมาใหม่ด้วยคือวิ่งมัน จะดีดมันจะอะไรไหมครับต้องทดลองดูครับ เห็นแต่ทางเดี๋ยวดูหน้าหน่อยก็ได้เนาะ เดี๋ยวทดสอบดูครับ เอา เปรต ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม สวัสดีครับผม อ้าวเปรตแล้ว พี่ไก่ เนี่ย โอ้ยเกียร์ถอยเข้ายากจังเลย โอ้ เที่ยวแรก โอ้ดินด่วนมาเลย ดินด่วนมาถ่ายเลยครับตามมาถ่ายเลย หนึ่งตัก สองตัก สามตัก <coughs> โอ้กี่ตักเลยไม่รู้ โอ้พี่โมจ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ อู้ ยังไม่เต็มอีก น่าจะเต็มแล้ว เดี๋ยวสับซองให้ดินด่วนดูหน่อย เดี๋ยวสับซองให้ดินด่วนดูหน่อยครับ นี่สับสองแล้วครับ สับสองแล้วพี่น้อง อู้ สับสองเลยครับ อู้ทางไหม สุดจัด เฮ้ย ไม่โยกเท่าไหร่ครับ ไม่ดีดไม่ดีด อุ้ย ไปเสริมแหนบมาแจ๋วเลยอะ ไม่ดีดเท่าไหร่ครับวิ่งสบายเลยเนี่ย โอ้โหทางตรงนี้มันเป็นคลื่นเยอะจังเลย หลบก่อนดีกว่ามั้ง โอ้โหทาง เกียร์สองครับเกียร์สอง สบาย สมบัติย่านี่รอบมันได้ครับวิ่งเกียร์สองสบายเลย แรงอยู่แล้ว เนี่ย กดคันเร่งนี่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้ สับสามเลย นี่ วิ่งสามเลยสบายครับอู้อู้ อู้ <coughs> โอ้ยทางไหม สุดยอดเลยอะดูทาง อู้ ไปหมดแล้วครับ แต่ก็คลานเกียร์สามได้อยู่ครับ ยังไม่ได้เช็คลมยางเลยนะเนี่ย <coughs> ผ่านครับ ไม่โยนครับไม่โยน ถือว่า ทดแหนบมาได้ดีครับไม่โยน แจ๋วเลย เนี่ย อู้ แต่ฝุ่นนี่ไม่ต้องพูดครับไม่ต้องสืบ <coughs> ฝุ่นไม่ต้องสืบเลยอ่ะ นี่ครับ ผมขับแบบไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยนะ อย่างที่ผมบอกนะครับการขับรถเราพยายามอย่าเปลี่ยนเกียร์บ่อย ตรงไหนพอไปได้ก็ไปแต่ตรงนี้ เกียร์สามไม่น่ารอดครับ ต้องสับสองครับ พอเกียร์สามนี่เนี่ยหักแน่นอน เนี่ยอู้ อู้ ขนาดสองยังลั่นเลยอ่ะ อันตรายครับ ต้องมองซ้ายขวาให้ดี โอเคว่าง สับ5เลย คันนี้วิ่งได้ถึงเกียร์6นะ แต่เจ้าอินซีขาวดินด่วนวิ่งไม่ได้หรอกครับเกียร์6เพราะว่ารอบเร็วจัดครับคันนั้น เอาสัก2เที่ยวนะวันนี้ ถึงที่เทแล้ว โอเคครับขับดีอยู่ครับยังเหมือนเดิม ยังแรงเหมือนเดิม ตรงนี้สับ3ได้ไหมเนี่ย โอ้น่าจะได้นะ น่าจะสับ3ได้นะ พอรอบเราได้ครับ โอ้ไม่น่ารอด ทางเป็นคลื่น เฮ้ยรถไถนี่ แก้วเลยอ่ะ ปาดถนนให้อย่างนี้สิ สุดติ่งเลย ไม่มีที่หยอดตั๋วกับเขาครับโอ้ เดี๋ยวเปิดประตูเอาตั๋วก่อน <coughs> หยุดกี่โมงวันนี้
ทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่ง โอ้ ตายเลย หยุดทุ่มหนึ่ง นู่นนู่นนู่นพนักงานโบก หยุดทุ่มหนึ่งครับ แจ๋ว ใครมีปัญญาวิ่งก็วิ่งเลย อู้อู้อู้ อู้อู้ เนี่ยต้องระวังอย่างเงี้ยครับ ผมจะเข้าเกียร์ถอยได้ไหมเนี่ย เกียร์ถอยเข้ายากหน่อยครับ อู้อู้ ลั่นเลยอ่ะ เอ้า รอบนี้คือเข้าง่ายใช่ปะ มาดูดำขึ้นเร็วไหม อู้ใช้ได้เลยดิ อู้ขึ้นเร็วอยู่นะ นี่ ชอบไม่ตัด นี่ โอ้เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยทางแบบเนี้ยสุดยอดเลยอ่ะ ขับได้ทั้งวันนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะเนี่ย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ผ่านผ่านผ่าน